สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุสุคนคือเก่าครับพี่น้อง ผมสิพามาหายาม บ่วงดักหนูนะครับกับ กับกับดัก ดักหนูพี่น้อง มือนี่เปลี่ยนไม้ใหม่นะครับ มาใส่ข้างสวนแม่นะครับนะครับ เราว่าเห็นเห็นมันมี มีหอยกัดแล้วก็มีขวยนะครับ พี่น้องก็เลยเปลี่ยน หมองใส่ใหม่แต่ว่าหมองเก่าที่ได้เมื่อคืนนี่ก็ใส่อยู่พี่น้อง บ่วงสองหลังกับหลังหนึ่งอยู่นี่บ่วงสองหลังกับหลังหนึ่งคือกันพี่น้องอะลุ้นน้ำกันพี่น้อง นี่ครับนี่ เงาเผานี่มีคุยคุยหนึ่งนะครับนี่ บ่ออกพี่น้อง นี่นี่หูมันนี่ เหลี่ยมเหลี่ยมเลย เดี๋ยว บ่วงตัวนี้สีใส่ไปคือเก่าผมสีบกูเลยพี่น้องบ่วงตัวนี้ เออจุ๊บ นี่พี่น้องคุยมัน หนูยามนี่คุยมาใหญ่เด้อครับ เดี๋ยวบ่วงตัวนี้ สิบ่ทันกู้จะไว้คือเก่า นี่บ่วงหลังหนึ่งพี่น้อง บ่วงหลังนี้ยังคือเก่าอยู่ นี่พี่น้องใส่ไปนี้ โอ้เป็นแป้นเลยข้อข้องเป็นแป้นเลย ข้องเดียวกันเลยครับตัวนั้น นี่บ่วงหลังหนึ่งคือบ่ออกว่ะ หลังนี้ก็บ่ถือพี่น้อง เหลือกลับหลังหนึ่งพี่น้องมานี่ นี่คุยมันพี่น้องคุยมันอยู่นี่ นี่ผมใส่ครับนี่นี่ เอาพี่น้อง เอา โดน เต็มลำคอเลยพี่น้องเต็มลำคอเลยนี่ผมใส่ครับไว้นี้ นี่พี่น้องพี่น้องเบิ้งเขียเบิ้ง ฮึ นี่พี่น้องพี่น้อง นี่ เต็มลำเลยนี่ เอ้า มานี่เจ้าพี่น้องเช้านี้ เอ้าตัวมันใหญ่ท้องว่านนี่พี่น้องแต่ว่าก็ น่าจะพอปิ้งแสบนะครับซ้ำนี่ น่าจะเป็นหนูรุ่นๆนะครับหนูรุ่นปีนี่แหละ นี่พี่น้องใส่ไม่นี่นี่ เต็มลำคอ มาแล้ว เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เสียวตัวออกมาให้เบิ้งพี่น้อง อุ้ยแกยากเลย โอ้ อาจจะเป็นหนู หนูหนูปีนพี่น้อง เอ้าบ่ให้เบิ้งใกล้หรอกติด ติดกดเขาอีก ไป ค่อยปีงพี่น้อง ขวาร้ายมือมือนี้ย่านปีงอยู่พี่น้องเพราะว่า หนูหน่อยน่าจะปีงแสบอยู่ เดี๋ยวผมสีผ้าขึ้นไป ไปยามไม้เก่านี่พี่น้องผมใส่กับอยู่สองหลังแล้วก็ บ่วงสองหลังนะครับ อ่าเดี๋ยวถ้าถือผมจีถ่ายเบิ้งนะพี่น้อง ถ้าบ่ถือผมก็สิขอจบคลิปไปซ้ำเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวจึงเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ